น่ารักจังเลย ลูกชายใครเอ่ย โอ้ย นี่ มาทางนี้ มาทางนี้ ขึ้นไปข้างบน นี่ สุดหล่อเว้ย บ๊อบแบ๊ว แบ๊ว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  อ่ะ อ่ะ น่ารักจังเลยเนี่ย เป็นเด็กน่ารักมากเลยเนาะ ขึ้นไปข้างบนไม่ต้องลงมามึงน่ะนะ เอ้ย โพดโพหลาย เออ เออ ตีลังกาอยู่หั่นละ ตีลังกาเวินๆ โลดแล้ว เอ้ย ตีลังกาเวินๆ เลย เนี่ย น่ารักแฮง ลูกชายไผน้อนี่เนาะ น่ารักจังเลย เอาตีลังกา เออ หมุน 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 หมุนเลย หมุน หมุนติ้วเลยลูก หมุนติ้วเลย หมุนติ้วเลยเร็ว หมุน หมุนเลย หมุนเลย เร็ว หมุนติ้วเลยลูก หมุนติ้วเลย เร็ว ไปไหน ไปไหน เอาตีลังกา ตีลังกา เออ เออ โอ้ สุดหล่อ เออ สุดหล่อ อู้ น่ารักจังเลย โอ้ สุด สุด สุดหล่อ สุดหล่อจริงๆ เว้ย เป็นเด็กที่น่ารักมากเลยเราอะ โอ้ย เมื่อยหลายมื้อนี้ วันเสาร์ เอา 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 ตีลังกาเลยลูก เออ โอ้ย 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 ไม่เคยเห็นรักๆ แบบนี้เลย สุดหล่อเลย สุดหล่อเลย สุดหล่อมากเลย อ่ะ เก่งจังเลย อ่ะ เก่งจังเลยเนี่ย เก่งมากๆ เลย อ้าว ตีลังกาเลย ตีลังกา โอ้ย โอ้โห เป็นแมวที่แสนรู้จริงๆ ให้ตีลังกาก็ตี เออ น่ารักจริงๆ น่ารักมากๆ เลย ไม่เคยเห็นอะไรน่ารักอย่างนี้เลย เอา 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 ไป ขึ้นไปข้างบนเร็ว ขึ้นไปข้างบน หางกะขอด หางงอซ้ำ โอ้ย ค้ำคูณนี่แหละ มาเป็นหมู่ป้าวันซุมื้อ ซุมื้อยามกลางคืนนี่ ได้อยู่กับแมวนี่ล่ะ บ่เหงาคัก ดึกๆ ก็มา เอ้ย ยุง ไสล่ะ ไปไส เออ ไปตกบ่อน้ำเด้อมึง ตกบ่อน้ำนั่นน่ะ อย่าลงไป อย่าลงไปลูก อย่าลงไป อย่าลงไปนะ อย่าลงไปนะ ตกบ่อน้ำนะ ตกบ่อน้ำขึ้นไม่ได้นะ อย่าลงไปนะลูกนะ ลึกเลยนั่น ลึก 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 อย่าลงไปเด้อ ขึ้นบ่ได้เด้ น้ำออก น้ำมันนี่พังลงหมดล่ะ อย่าลงไปเด้อ อย่าลงไปเด้อ ตกลงไปเอ๊ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดหล่อสุดสวยทั่วโลก บ๊ายบาย